ทุกคนวังน้ำเขียวหนาวแล้วนะคะ วันนี้เรามากางเต็นท์ ยี่สิบ องศาขนาดแดดแบบจ้าๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยมีเสื้อแขนยาวมานำเสนอค่ะ เป็นเสื้อกันหนาวจากแบรนด์ Yuedpao นะทุกคน อันนี้คือเราสั่งมาใส่นานมากๆแล้ว อันนี้จะเป็นไซส์ L นะคะ ตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เป็นผ้าคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ ระบายอากาศได้ดี แต่อุ่นมากทุกคนดูข้างในดิข้างในมีความนุ่มๆนะคะ แล้วข้างนอกเนี่ยมีความเรียบหรูดูดีนะคะ เป็นกระดุมนะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู อันนี้จริงๆอ่ะเราซื้อมาใส่คลุมตอนทำงานเนาะ เพราะว่าทำงานในห้างอ่ะมันหนาวอะค่ะทุกคน แต่ว่าเวลาเราออกมาเที่ยวมาแคมปิ้งแบบนี้เราก็ใส่ได้นะ มีกระเป๋านะคะ มีกระเป๋าสองข้างลึกมากทุกคนจากตรงนี้ถึงนี่เลย กระเป๋าคือลึกมากๆ แล้วก็มีกระเป๋าด้านในนะคะ เอาไว้ใส่ของสำคัญเนาะ มีสองข้างเลยนะ แล้วก็มีโลโก้แบรนด์ Yuedpao อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นกระดุมนะทุกคน เป็นกระดุมห้าเม็ดเรียงกันนะคะ อันนี้มีหลายสีหลายไซส์ให้เลือก แล้วทุกคนเราจะบอกว่าประทับใจมากๆตรงนี้ ตรงข้อมือค่ะ ปกติเสื้อที่ใส่มาเป็นปีอะตรงนี้มันจะยืดย้วยนะทุกคน แต่อันเนี้ยมันยังกระชับอยู่เลยนะคะ ยิ่งตอนที่เราเอาไปซักไปอบนะ โดนความร้อนจากเครื่องอบอ่ะ อันเนี้ยจะยิ่งกระชับขึ้นนะคะ ไม่มียืดไม่มีย้วยนะคะ สมชื่อแบรนด์ Yuedpao จริงๆ ใครที่กำลังหาเสื้อแขนยาวเอาไว้ใส่กันหนาวเอาไว้ใส่คลุมทำงาน เราแนะนำตัวนี้เลยค่ะ สวยมากๆทุกคนดูเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดร้านมอเอาไว้ให้นะคะ ทุกคน เราสั่งจากร้านของทางแบรนด์เลยนะคะ เป็นร้านมอร้าน official นะคะ ใครสั่งตามเราเนี่ยก็ไปกดดูไซส์ดูสีได้เลยนะ